นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elasticshop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok Origin นะครับ วันนี้หมีจะขออนุญาตมาพูดนะครับ14 ข้อที่คนเลิกเล่นเกมนี้นะครับ Ragnarok Origin นะครับมีข้อไหนบ้าง หลังจากที่หมีพูดเสร็จ14 ข้อเพื่อนๆมาแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อ จะเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับ ไม่รู้อะแต่ก็พยายามนั่นแหละที่อยากจะให้ทางทีมงานเขาอ่านตรงพวกนี้แล้วก็อยากเอาไปปรับปรุงนะครับทำให้เกมดีขึ้นนะครับเพื่อจะได้รักษาผู้เล่น ให้เล่นเอา Ragnarok Origin เยอะๆนะครับ <laughs> ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ ไม่หรอกอันนี้มีคนขอด้วยแหละอันนี้มีคนถามหมีบอกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้คนเลิกขาย ID เยอะมาก อันดับแรกนะมีคนบอกว่าเฮ้ยเกมนี้คนเลิกเยอะหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่าคือเราลองดูในบอร์ดได้ครับ2บอร์ดจะเห็นเลยว่าถ้าเกิดเราอ้างอิงจาก2เดือนแรกที่เล่นใช่ป่ะส่วนใหญ่ตอนแรกอ่ะคนจะมาลงกิจกรรมคนจะลงนู่นลงนี่อาชีพนี้ใส่อย่างนี้คือคนถามเยอะมากจะไม่มีการขาย ID เลยครับเพื่อนๆลองเข้าบอร์ดตอนนี้เลยครับลงมาเรียงเลยนะขาย ID โอ้โหตั้งแต่ต้นกระทู้ เลื่อนลงมาเนี่ยไม่มีคนขายเนี่ยไม่ต่ำกว่า100 ID นะ เพราะนั้นคืออันนี้มีคนถามบอกว่าเอ้าเฮ้ยตกลงมันขายดีเยอะหรือเปล่าขายเยอะจริงนะเพื่อนๆลองไปดูแบบบอร์ดได้นะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตรีบพูดเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับข้อแรกตีบวกเกมนี้ option บวก15ค่อนข้างตึงเกินไปนะ option บวก15ก็อาจจะดูอย่างธนูหมีก็ได้ครับ option ของยูริเนี่ยมันค่อนข้างมันมีเพิ่มมาอีก option หนึ่งอะเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่านะดูตรงนี้เข้าใจง่ายกว่า ธนูยูริเห็นไหมครับตอนแรกเนี่ย option เนี่ยมันจะได้แค่บวก15แค่อย่างเดียวใช่ป่ะนี่ตอนนี้เพิ่มอีก option หนึ่งมาคือหมีต้องมาบอกว่าถ้าคนที่เล่น sniper เนี่ยบวก15กับคนไม่บวก15เนี่ย damage จะห่างกันไปเกือบเท่าเท่ากว่าๆเลยครับเพราะฉะนั้นเกมนี้การบวก15ค่อนข้างมีผลมากนะมีผลมากเลย อย่างเช่นเดี๋ยวมีขออนุญาตพูด2อาชีพนะครับที่มีผลมากๆเลยก็คือ sniper ครับต่อไปคือ Paladin option เวอร์มากแค่ตีบวก15คือแรงมาก Scarify มาไทยแรงโคตรนะแต่ต้องบวก15นะครับ ซึ่ง ถามว่าถ้าคนที่อันนี้หมีอาจจะดวงดีหรือเปล่าหมีเติมแค่7วันนะหมีก็ตีบวกไปเรื่อยๆวันนี้คลิกนึงพรุ่งนี้คลิกนึงตีไปเรื่อยๆคือหมีใช้เงินไม่เยอะครับแต่ว่าถ้าอย่างบางคนที่เขาซวยเนี่ยหมีจะบอกว่ามีเพื่อนหมีที่ตีบวก14ไปบวก15เขาแตกถึงประมาณ40ครั้งอันนี้เรื่องจริงนะแตก40ครั้งแล้วอย่างบางคนที่เขาดวงซวยอ่ะตอนเปิดเซฟอย่างเงี้ยมันต้องรีบบวก15ใช่ไหมไปล่าบอสอย่างเงี้ยบางคนตีไปแสนสองแสนนะว่าจะได้บวก15คนดวงซวยอ่ะแตกแบบบวก1 10ทีบวก1 20ที นั่นแหละครับอันนี้ก็คือสาเหตุที่ว่าบางคนเลิกเล่นเยอะบางคนแบบบวก14ตีบวก15ไม่ติด30กว่ารอบ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกได้จะได้รู้ว่าเฮ้ยโอ้โห มันเป็นเรื่องปกตินะ นั่นแหละครับมีเห็นคนที่เขาตีบวก14บวก15เนี่ยเขาตีไม่ติดตียังไงก็ตีไม่ติดแล้วก็เทขายเยอะมากนะคือหมีเข้าใจแหละถ้าเกิดสมมติคนหัวร้อนใช่ป่ะทีนี้เขาต้องไปซื้อกันแต่ไปซื้อหินตีบวกคลิกครั้งหนึ่งอ่ะถ้าเกิดเราเติมเป็นแมวนะ ตกประมาณ 1,000 บาทต่อ1คลิกครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแพงครับ อ้าวแพงไม่แพง30คลิก 30,000 เสียดายเงินไหมบางคนหัวร้อนอย่างเงี้ยเติมไป10,000ตีไป10ทีไม่ติดเจ๊งเขาก็ขายเลิกอยู่ทำไมใช่ป่ะคืออารมณ์แซะอารมณ์ feel อย่างเงี้ยหมีเข้าใจดีครับเข้าใจมากด้วยนะ อ่ะใครตีบวกไม่ติดยังตีบวกไม่ติดบวก15ไม่ติดก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เฮ้ยเฮ้ยมันตีบวกยากจริงนะ สองความ เขาเรียกไงอ่ะ balance ของอาชีพเกมนี้ไม่มีเลยนะครับอ้างอิงก็คือทุกวันนี้กลายเป็น Paladin ออนไลน์แล้วนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากฟังเจาะลึกสกู๊ปของหมีเนี่ยลองไปดูอีกคลิปหนึ่งได้หมีทำแบบเป็นละเอียดเลยนะครับพลังเท่ากันตบไปทุกอาชีพจริงหมายถึงว่า Paladin นะพลังเท่าอาชีพไหนก็ตบได้หมดนะครับ ขอแค่อย่างเดียวคือ Paladin ต้องมีบวก15เฟืองมาไทยแล้วก็เด้งเลือดแล้วก็ทำคีย์130บวกขึ้นไปแค่นี้คือโหดโลกแตกเลยนะ คือเมื่อวานหมีเล่นกิจกรรม 4,000 ใช่ป่ะหมีก็เจอ Paladin ตัวหนึ่งพลัง 350,000 ตบตี้หมีตายทั้งปาร์ตี้เลยครับตี้หมีก็มี 330,000 นะ 330,000 320,000 300,000 แต่เราไม่มี Paladin ไงเอ้ยมี Paladin แต่ว่าเป็นเดโวนะมันก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วอะ และในความ balance ของอาชีพไม่มีเลยวินี่น่าสงสารสุดใคร อันนี้หมีพูดจริงนะจากประสบการณ์หมีมีเพื่อนทั้งวีทั้งไนวีทุกวันเนี้ยเขาเล่นอ่ะเขาไม่กะเป็นที่หนึ่งกิวอลแล้วเขาไม่กะล่าบอลแล้วเขาไม่กะอะไรเขาขอแค่อย่างเดียวคือเล่นแล้วมีความสุขครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงวิที่เป็นสุลต่านนะและอย่างวีเนี่ยน่าสงสารมากดันจูบิลอฟไม่มีคนรับTOC ก็ไม่มีคนรับครับส่วนใหญ่เขาไปรับจาก sniper Paladin ไปรับตัว damage อะ Wizard ก็ตัว damage นะแต่ว่าตอนนี้มันเบาจริงเว้ยคนก็เลยไม่รับอย่าง Knight ก็เหมือนกัน Knight อะเก่งอย่างเดียวที่มีเห็นก็คือตีบอสกิลนะตีบอสกิล แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่ Knight สู้ Paladin ไม่ได้เลยก็ทำให้2อาชีพนี้น่าสงสารนะอย่างแอดสายตีติดพีเนี่ยคะแนนตีบอสกิลอะดี แต่อย่างอื่นห่วยนะคนเขาไม่ค่อยรับกันนะครับแล้วก็ Bio ที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยคือเป็นอาชีพมาใหม่นะแต่ว่าไปปรับ balance skill ปายาให้มันกากเลยทีนี้คือ ไบโอเป็นตัวอาชีพที่มาเพื่อฆ่า Paladin แต่ฆ่าไม่ได้ทีนี้เกมมันก็เลยไม่สมดุลถูกไหมครับตัวฆ่า Paladin ไม่ได้ก็คือจบแล้วเกมนี้ก็คือ Paladin ออนไลน์เลยถูกไหมถ้าเกิดไบโอสามารถที่จะปา Paladin ที2ทีตายเกมมันก็จะสมดุลถูกไหมครับอ้าวมันก็ยังมีแพ้ทางกันถูกไหม เพราะฉะนั้นที่มีบอกข้อ2ความ balance อาชีพเนี่ยต้องปรับปรุงด่วนเลยนะไม่อย่างนั้นแย่ตอนนี้ Paladin เล่นอ่ะอันนี้ก็พูดกันจริงๆนะ Paladin ในเซฟตอนนี้ประมาณ 50% แล้วนะครับอีกไม่นานคง 70% มันค่อยๆกลืนอาชีพอื่นไปไงถูกไหม ทุกวันนี้ Paladin 50% validate ก็คือไม่ต่อต้านก็เข้าร่วมนะแต่หมีคงไม่เข้าร่วมเพราะหมีแบบหมีเบื่ออาชีพแบบที่เก่งเก่งเกินไปทุกอย่างแล้วคนต้องไปเล่นกันหมดอ่ะหมีไม่ชอบอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เรื่อง balance อาชีพ balance อาชีพห่วยมากเกมนี้พูดจริงๆนะ คืออันนี้หมีเป็นคนพูดตรงไปคือหมีเป็นคนพูดตรงๆนะต่อให้หมีเป็นทีม <laughs> จ้างจากทีมงานหมีก็พูดตรงๆนะ ข้อที่3ครับ กิจปีกดำที่ควรมาแจกเนี่ยอันนี้ล่าสุดเลยนะมาขายล่าสุดเซตสไปเดอร์แมนปรับ option กากเกินลดสเปคของแฟร์ทุกรอบเพื่ออันนี้แหละปัญหาเลยนะที่คนลงขายเยอะมากในช่วง2กิจนี้นะครับแล้วลงตู้สายฟรีสายเติมน้อยเซ็งเป็นแถบคนเลิกเยอะมากทำร้ายจิตใจคนเล่นมากอันนี้เรื่องจริงนะโดยส่วนตัวคือหมีก็รอปีกดำหมีเก็บตัวพร้อมเปิดมากเลยปรากฏว่าไปลงตู้ไข่ครับเอาเงินนะ คือถามว่าเราสามารถเปิดฟรีได้ไหมมันก็มีตั๋วแจกฟรีนะแต่ว่าคือมันต้อง1ในพันถึงจะได้อะคนมันต้องดวงดีจริงๆอะเอาพูดตรงๆเลยส่วนใหญ่ที่เขาใส่ปีกดำมันมักมาจากการแลกนะครับ500แต้มนะ แล้วก็ในส่วนเซตสไปเดอร์ปรับกากมากคือจริงๆเซตเนี้ยถ้าเขาอ้างอิงคือปรับมาเหมือนไต้หวันเนี่ยผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่ไม่มีชุดดีๆจะเล่นได้สบายเลยครับแต่ว่าพอในปรับพอ คือปรับแล้วแบบเอาไปทำอะไรอะตีจูปิลอสหมีแพนด้าอย่างนี้หรอมันไม่ใช่อะ คือก็หวังว่า2ตู้นี้จะเป็นบทเรียนให้ทางทีมงานนะครับที่มีออกมาพูดอยากให้ตู้หน้าอย่างเงี้ยควรเอา status ของไต้หวันมาครับมันจะได้แบบ แล้วลงตู้อย่างเงี้ยคือเอาตามไต้หวันเลยก็ได้ครับเขาลงตู้สเปคดีแล้วก็ควรปรับให้มันดีไม่ควรปรับให้มันกากอย่างน้อยก็ยังช่วยผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเขาเล่นได้ถูกไหมครับ สำคัญนะ ต่อไป4ระบบที่สร้างมาต้องเติมเรื่อยๆอันนี้อ้างอิงจากคุณเจเองเลยนะซึ่งเลิกเล่นไปแล้ว คุณเจเองบอกว่าเล่นเกมนี้เหมือนเป็นหนี้จริงอันนี้เรื่องจริงเลยนะทุกคนคือตอนนี้หมีคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละแต่ส่วนตัวหมีมองออกตั้งแต่วันแรกแล้วไงหมีก็เลยไม่เติมเยอะครับพูดตรงๆเลยนะเกมนี้ ถามว่าไม่เติมก็อดใจไหวไหม มันก็ได้นะอย่างหมีตอนนี้หมีเล่นเป็นสายฟรีตอนนี้2เดือนติดแล้ว คือถามว่าเล่นแบบสายฟรีแบบหมีเล่นได้ไหมเล่นได้นะเล่นได้สามารถเล่นได้แต่ว่าคือเราต้องเล่นแล้วเราต้องไม่แข่งกับใครครับถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราคิดว่าจะแข่งกับใครเตรียมตัวเตรียมใจ เล่นเกมเป็นหนี้แน่นอนนะอันนี้เรื่องจริงนะ หลายคนก็เลยขาย ID ก็เพราะส่วนนี้ด้วยแหละ เพราะว่ามันมีการเติมเกมไม่มีสิ้นสุดนะ มีบอกจริงนะ เกมนี้เติม 5 ล้านก็ไม่จบนะ มันก็ต้องมีการเติมไปเรื่อยๆ ต่อไปข้อที่ 5 นะครับ กิจช่วง 2 ทุ่มถี่เกินไป การมีกิจกรรมเสริมลูกเจี๊ยบแม่ไก่ลูกไก่อีกตาย โอ้โห กิจกรรมนี้ อันนี้หมีไม่ได้เข้าหมีไม่ได้ไปเล่นเลยนะกิจกรรมนี้ไม่ไหวว่ะ เป็นกินชีวิตเกินไปอ่ะ กูต้องมานั่งหาที่บอทอีก โอ้โห เนี่ยเห็นไหมกิจกรรมลูกไก่แม่ไก่ แบทแมนเนี่ย ไม่ไหวนะ คนว่างอาจจะชอบครับ แต่ <laughs> หมีไม่ไหวอ่ะ คนทำงานก็คงเล่นไม่ค่อยไหว เราเชื่อหมีเถอะ เพราะฉะนั้นไอ้กิจกรรม2ทุ่มเนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็ตึงมากนะครับ แต่ว่าดันมีส่วนกิจกรรมเสริมอีกนะ ซึ่งปกติที่เขาบ่นกันเลิกสัก 90% ก็มาจากกิจกรรม2ทุ่มเนี่ยแหละ แล้วดันมาเพิ่มกิจกรรมตายแล้ว อันนี้คือการไปแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะ อันนี้พูดจริงๆ คือบางคนบอกว่า อ้าว เฮ้ย เซฟนอก กิจกรรมเยอะกว่า คือต้องอ้างอิงว่าคนไทยเขาไม่ได้มีเวลาว่างขนาดนั้นเชื่อหมีเถอะ คนทำงานน่ะ คือควรจะมีแบบ อันนี้พูดจริงๆนะ มีหยุดสัก2วันก็ดีครับ มีหยุดสัก2วันนะ ทำกิจกรรมก็แบบไม่ต้องเยอะมาก guild war อ่ะ ไอรอ 30 นาทีเชื่อหมีนะตัดไปเลยครับ หลังจากจบกิจ EX เสร็จแล้วอ่ะ ให้มา guild war ต่อเลยดีกว่าครับ มันจะได้จบเลยไม่ต้องมานั่งรอ บางทีหมีรอ 30 นาที guild war เนี่ย หมีหลับนะ บางทีดูซีรีส์อยู่กูลืมเลย จบไปในส่วนข้อที่ 5 นะครับ ข้อที่ 6 ดันในการพัฒนาตัวละครทรัพยากรหาไม่ไหว เช่นดันจูบิลอสสายเติมน้อยยากมากที่จะไป 4-5 ได้นี่เรื่องจริงนะ ตี้หมีก็ไปอยู่ประมาณ 4 เกือบ 5 แต่ว่าตี้หมีไม่ได้สายเติมกันหนักนะ ก็อันนี้เข้าใจเลยเว้ย ถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นสายขาจรสายฟรีสายเติมน้อยนะ หาตี้ประจำไม่ได้ก็อยู่จูบิลอสอยู่ 1 กับ 3 อ่ะหมีบอกจริงจูบิลอสนี่ไม่ต้องมีไกด์หรอกแค่พลังถึงก็ผ่านแล้วพูดจริงๆเพราะฉะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยเข้าใจเลยครับว่าจะหาปาร์ตี้ลงได้อย่างมากก็อยู่กันแค่ 3 เนี่ยแหละนะ ต่อไปเรื่อง TOC นะครับ รับแต่พลัง 290,000 นี่เรื่องจริงนะ คนที่เกิดเขาไม่มีเพื่อนขาจรไม่มีคนรับลำบากมาก เอาแค่ 1-5 สายฟรีเนี่ยยังยากเลยนะ อันนี้พูดจริงหมีเคยลองไปลงตี้ขาจร โอ้โหเนี่ย กว่ากูจะผ่านนานมากนะ สายเติมน้อยเล่นไม่รอดช่วงนี้นะ เอาจริงๆหลายคนบ่นเยอะมากในบอร์ดนะครับ แล้วก็อย่างทุกวันนี้หมีลง TOC ลง6 ถึง 10 กับเพื่อนเนี่ย ส่วนใหญ่หมีผ่านว่าสุลต่านแบกนะ สุลต่านแบกเนี่ยก็คือเขาพลังประมาณ 330,000 ถึง 400,000 นะครับ บางคนก็ 450,000 แต่นานๆเขาจะช่วยนะ ก็ผ่านสายฟรีก็อย่างที่หมีบอกครับ ก็ลำบากแน่นอนนะ ในจุดนี้ TOC หมีเห็นว่าสายฟรีสายเติมน้อยเลิกเยอะมาก แต่ถ้าเกิดคนที่เขามีเพื่อน ตี้ประจำอย่างเงี้ยมันก็ยังเล่นได้แหละ แต่ถ้าคนที่ลงตี้ขาจรยากแน่นอนนะ ยิ่งพลังต้อง 250,000 260,000 คนไม่รับปาร์ตี้อ่ะหมีพูดถูกไหมมันก็เล่นไม่ได้ถูกไหม ต่อไปข้อที่7นะครับทำอะไรก็ต้องมีตี้ไม่ถูกใจสายโซโลอย่างแรงถ้าไม่มีเพื่อนไม่มีกิลเล่นกิจอะไรไม่ได้เลยสักอย่างอันนี้เรื่องจริงนะเกมนี้ไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นคนเดียวเลยครับสักอย่างถามหน่อยมีอะไรเล่นคนเดียวได้บ้าง Ragnarok Origin เนี่ยตีบอสก็ต้องปาร์ตี้ TOC ปาร์ตี้ลงหอปาร์ตี้ guild war ปาร์ตี้ทุกอย่างปาร์ตี้หมดเลยไม่มีคอนเทนต์เลยอะไรที่มันตีคนเดียวบางทีคนที่มาเล่นคนเดียวเล่นลำบากมากถ้าเกิดเขาไม่หากิลดีๆคือจบเลยนะเกมนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไปหากิลที่ดีได้มีการ support มีการเล่นเป็นปาร์ตี้มันก็สนุกนะ แต่คือเพื่อนๆต้องหายได้ไงเพราะว่าไอการที่จะเข้ากิลดีเขาก็ต้องคัดพลังเราอีกถูกไหมก็ต้องเล่นเวลานี่ guild war คือมันก็หลากหลายอะเพื่อนๆก็ต้องมีเวลาด้วยนะครับซึ่งบางคนไม่มีไงก็จะลำบากนะ เอาต่อไปข้อที่8ครับการดึงการ์ดเกมนี้สำคัญมากเลยนะเก่งไม่เก่งก็อยู่ที่การ์ดเนี่ยแหละยิ่งการ์ดเครื่องประดับนี่มีผลมากกับอาวุธนะครับ คือสมมุติใช่ป่ะเวลากิจกรรมการดึงการ์ดมันคือเที่ยงบ่ายสอง 6 โมงเอ้ยสี่เอ้ยไม่ใช่เที่ยงบ่ายสี่ 2 ทุ่มใช่ไหม ถ้าเกิดสมมุติเที่ยงเงี้ยเราก็ต้องมาก่อน 11:50 ถูกไหมครับเพราะคือบอกมาเที่ยงเรามาเที่ยงไม่ได้นะ การ์ดมันปล่อยแล้วเราดึงไม่ทันแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้ นี่อีกสาเหตุเลยที่กาหมีกล้าพูดคนเลิกเยอะเพื่อนๆลองดูการดึงการ์ดเลยการดึงการ์ดตอนนี้เมื่อก่อนนะช่วงเปิดเซิร์ฟคนขายใบหนึ่งเป็น10 20เพื่อนๆเดี๋ยวนี้ดึงการ์ดอะใบ2ใบใบ2ใบคนแย่งกันดึงเป็นพันมันจะได้ยังไงวะเพราะฉะนั้นมีรู้สึกว่าไอการดึงการ์ดเนี่ยเขาควรทำกิจกรรมอะไรสักอย่างอย่างเช่นแบบมีทำตู้ขายการ์ดเลยสักกิจกรรมหนึ่งมันจะแก้ทางตรงนี้ได้เพราะว่าไม่งั้นผู้เล่นก็ต้องมานั่งตั้งเวลาปลุกอ่ะมานั่งดึงเที่ยงบ่ายสี่ 2 ทุ่มน่าเบื่อมากนะสำหรับหมีอ่ะ ข้อที่9นะครับราคา ID ตกทุกวันไม่ขายตอนนี้จะให้ขายหลักร้อยหรือ ID สุลต่านเติมหลัก1ล้านตอนนี้ขายแค่ 50,000 ถึงแสนเองนะซึ่งราคาร่วงลงเรื่อยๆจริงๆแต่คืออย่างที่หมีบอกครับสุลต่านนะเขาจ่ายตังค์เขาขำๆเขาสนุกไงแต่อย่างบางคนที่เขาแบบเขาเล่นเพื่อทำธุรกิจอย่างเงี้ย บางทีเขาเติมไป 500,000 อย่างเงี้ยรับลงหอก็มีเห็นเยอะรับ TOC แล้วปรากฏว่า แต่ว่าตอนนี้ราคา TOC ที่หมีเห็นเขารับลงอ่ะ6 ถึง 10อ่ะดีอยู่นะแต่ถ้าหมีกล้าพูดเลยเดี๋ยวถ้าราคาตกเมื่อไหร่ไม่มีราคาเขาขาย ID แน่เพราะว่าการลงทุนเนี่ยเติมเป็นล้านใช่ไหม ไปลงกิจรอบนึงปาร์ตี้100 200โอ้โหมันจะทุนคูณนานไหม เขาก็เลยรีบขาย ID กันมากกว่านะครับเอ้ยก็อีกอย่างหนึ่งด้วยแหละการเล่นกิจกรรมเกมนี้มันวนเวียนตายเกิดอ่ะมันก็วนลูปอยู่แค่นี้มันก็น่าเบื่อนะ ต่อไปข้อที่10นะครับรับตี้ MVP ก็รับพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งตอนนี้เขารับกันอยู่ที่ประมาณ 280,000 ถึง 290,000 นะครับสายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องรับเข้าตี้ยากมากเหมือนเดิมเพราะว่าไม่มีคนรับไงเห็นไหมปัญหามันก็เดิมๆแหละสายฟรีสายเติมน้อยไม่สามารถอัดพลังถึงได้ทีนี้ไปขอใครเข้าตี้ก็ยากยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกวิสาดแอดอย่างเงี้ยแอสโซเบกไม่เป็นไม่มีปัญหาหรอกแต่แอดสายกาตาเนี่ยมีเห็นคนไม่ค่อยรับนะ แล้วก็ พ่อค้าเดี๋ยวนี้ทับสามหายสาม พ่อค้าเดี๋ยวนี้หายสาบสูญโลกนี้เลยนะ แล้วก็ ไอ้ Knight หมีก็กล้าพูดเลยว่า Knight เดี๋ยวนี้แม่งหายสาบสูญจริงนะแต่ว่า Knight ยังโอเคอยู่ในการตีบอสกิลนะ Knight ตีบอสกิลนี่ที่หนึ่งประจำนะที่หมีเห็นนะ แต่คือมันก็ลงกิจไหนไม่ได้ไงถูกไหมเขาก็รับแต่ Paladin มากกว่า มันก็เลยอย่างที่หมีบอกเนี่ยแหละ MVP ก็เลยลำบากนะสำหรับบางอาชีพที่แบบเขาตกไปแล้ว คืออย่างที่บอกอยากให้ปรับ balance อาชีพให้ สมดุลกันหน่อยครับ มันจะน่าเล่นกว่านี้เยอะนะ ข้อที่11นะครับ คนไปเล่นก่อน คนไปเล่นเถื่อนเยอะมาก อันนี้จริงนะ ตั้งแต่เถื่อนเปิดเนี่ย มีคนรู้จักหมีหรือเพื่อนหมีไปเล่นเถื่อนกันเยอะเพราะว่าอะไรไหมครับ สายฟรีสายเติมน้อยไม่ต้องเติมเลยสักบาทครับ สามารถเก่งเหมือนสุลต่านเติมล้าน2ล้านได้เลยนี่เรื่องจริงนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็หันไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนเยอะไปเยอะนะครับ แล้วเซิร์ฟเถื่อนแม่งแบบจะเข้ากี่2 ทุ่มหรือไม่เข้าก็ได้ด้วยไง เพราะว่าเขาแจกเยอะเกินไปเพื่อนๆพอเข้าใจไหมแจกคือแบบให้ตัวทุกคนตันแล้วก็มาสู้กันอย่างเท่าเทียมประมาณนี้นะ ต่อไปข้อที่ 12 นะครับ guild war ไม่สนุก ปัญหาคนเต็มบ้านบุกบ้านมีจำนวนจำกัด อันนี้ก็ปัญหาที่แท้ true เลยนะ คนทำของหลักแสนหลักล้านยืนรอหน้า warp <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะ เอาอ้างอิงจากกิลหมีแล้วแหละ บางคนเข้า warp ช้าทำของมาพลัง 350,000 400,000ก็เข้าไม่ได้ถ้าเพื่อนๆเข้าช้านะครับ ก็อย่างที่บอกคือก็อยากให้แก้ปัญหาในส่วนเรื่องจำนวนคนเต็มที่บ้านนะ เพราะว่ามันจะได้แบบมีหลากหลายกิลมาบุกไง ไม่ใช่แบบกิลนี้เข้ากิลเดียวแม่งจบเลยก็ตีกันอยู่แค่นี้มันไม่สนุกอะความรู้สึกหมีนะ แล้วก็พูดจริงๆ พวกสัตว์เลี้ยงควรเอาออก ถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงเอาออกเรื่อง guild war ได้นะ มันจะเป็น player ตีกันทีนี้จำนวนเข้า fight ใน guild war มันจะเยอะกว่านี้มันจะสนุกกว่านี้นะในความคิดเห็น ทุกวันนี้ก็เอาพูดจริงๆเลยมี Paladin กับสัตว์เลี้ยงตีกันอยู่สองอาชีพอะลองมาก็ sniper เห็นก็เบื่อๆนะบางที อ่ะข้อที่13นะครับ ประดับ drop ยากมากนะ ประดับเดี๋ยวให้ดูประดับ อย่าลืมนะข้อหมามาเลยว่าอะไรวะไม่ได้ดูตั้งนานแล้ว ข้อหมา65นะครับ ประดับ 65 85 95 drop ยากมากครับ คือหมีจะบอกว่าหมีตีทุกวันเลยนะเนี่ยได้น้องแมวแล้ว 85 กับไอ้มีดเนี่ยแต่ว่าหมียังขาดแหวนโจรอยู่นะ ซึ่งเนี่ยหมีก็ตีมาตั้งแต่ตอน 85 ยันจากตอนนี้จะ 94 อยู่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ เลยมีความรู้สึกว่าเกมเนี้ยประดับ drop ยากมาก แล้วเดี๋ยวก็มีหมีจะบอกให้ประดับ105 drop โคตรยากยากกว่านี้อีกเท่านึงนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือจริงๆ อยากให้ทีมงานลอง คือหมีรู้อะพอถึงเลเวลใช่ป่ะทีมงานก็จะเอามาขายไง2,500 3,500คือหมีอยากให้แบบทางทีมงานปล่อยแหวนบ้าง อย่างเช่นบอสตายตัวหนึ่งมันจะ drop สองรูแค่อันสองอันใช่ป่ะก็แจกสัก3 ถึง 5ก็ได้ คือไอ้ของพวกนี้หมีบอกจริงๆนะ แจกเยอะแม่งไม่ใช่ทำให้เกมเสียสมดุลเลยเว้ย มันแค่ทำให้ผู้เล่นไม่เสียเวลาน้อยลงหมีพูดถูกไหมคนเสียเวลาน้อยลงเขาก็ไม่ต้องมานั่งล่าบอสทุกวันถูกไหมอย่างหมีทุกวันนี้นะต้องมาล่ายิงบอสวันละ5ตัวทุกวันนี้โคตรปวดหัวเลยเหนื่อยมาก เพราะว่าไอ้แหวนที่หมีต้องการใช่ไหมมันก็ drop แค่2ตัว ทีนี้ก็คือชั่วโมงหนึ่งอ่ะเรามาตี2ตัวเสร็จแล้วเราก็ต้องหาเวลามาตีเห็นไหมนี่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 โอ้โห นี่โอ้โหอีแซ balance ว่ะโอ้โหคุณก้องเขาโหดไล่ยิงกระจุยเลยนะ เนี่ยหมีล่า2ตัวใช่ไหมหมีก็ต้องรอชั่วโมงหนึ่งมาตีเอ้ยตอนนี้ไม่มี raid ด้วยก็ นานอ่ะ ก็มาดูทีว่าจะครบ5ต่อวันโอ้ยเหนื่อยมากกว่าจะครบนะก็คืออยากบอกทางทีมงานนิดนึงว่าอยากให้แก้ตรงนี้นะครับอยากให้ประดับ drop ง่ายขึ้น ให้ drop มากกว่าเดิมอ่ะตัวนึงอ่ะคือเชื่อหมีเธอมันไม่เสียสมดุลหรอกทุกคนก็ต้องใส่กันหมดอยู่แล้วถูกไหม หรือว่าถ้าเกิดทีมงานจะรอเลเวลถึงแล้วก็ ใส่แพ็คมาขายก็แล้วแต่ละกันหมีก็ขี้เกียจพูดแล้วแต่ว่าคือเกมที่ดีมันก็ไม่ควรทำให้มันยากขนาดนี้ป่ะวะหมีพูดถูกไหม ต่อไปข้อที่14นะครับเติมตังตามคนเติมที่เล่นแต่แรกไม่ทันจริงๆนะถ้าอ้างอิงเลยอะเซฟหมีตอนนี้ก็สูงสุดคือพลัง 500,000 คุณซูนะลองมาก็คุณครูลองมาคนที่2นะคุณโคลาซอนนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่หมีบอกครับว่าอะไรคือสายฟรีกับสายเติมน้อยมันก็จะแบ่งแบบชนชั้นวันนั้นไปเลยสายฟรีเติมน้อยก็จะประมาณ 250,000 ถึง 300,000 นะก็อยู่กันอยู่แค่นี้แหละ ส่วนสายเติมมันก็จะไปประมาณ 400,000 ถึง 450,000 500,000 นะครับซึ่ง ถ้าเกิดมีผู้เล่นใหม่มาเล่นตอนนี้เติมยังไงก็ไม่มีทางทันพูดจริงๆนะให้อัดแบบขี้แตกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะอัดเนี่ยเกมนี้มันต้องรอตอนเปิดกิจกรรมถูกไหมถ้าเกิดกิจกรรมตอนนี้ไม่มีอะไรดีเพื่อนๆเติมอัดไปมันก็ขึ้นไม่เยอะหรอกถูกไหมครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อ ID กันมากกว่าถ้าเกิดจะไปเล่นเจอเพื่อนฟอน1ฟอน4ฟอน5ใช่ไหมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะ ไปแจ้งเกิดเซฟใหม่ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังเปิดเซฟใหม่อยู่ว่าไม่น่าเปิดแล้วนะใช่ไหมมันก็เกมมันก็นานแล้วแหละ เอาไปว่ามีรวบรวมนะครับข้อเสียของเกม Ragnarok Origin ทั้งหมดคือ14ข้อนะซึ่งหมีก็พยายามคิดเองอะว่า14ข้อนี้มันมีผลกับคนเลิกเยอะมากนะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ14ข้อนี้บ้างข้อไหนที่เพื่อนๆรู้สึกว่า คนเลิกเยอะสุด TOC หรือเปล่าตีบวก15ไม่ติดหรือเปล่าแต่มีเห็นจริงๆนะคนตีบวก14ไปบวก15บางทีตีไป30ทีลงในบอร์ดไม่ติดครับผมจะเลิกเล่นแล้วขาย ID 1,000แม่งเลยแล้วกันมีเยอะมากครับซึ่งจริงๆเปอร์เซ็นต์การติดมันก็น้อยจริงๆอะแหละติดเท่าไหร่ 6-7% ป่ะ แต่ตีบวกครั้งนึงเสียเป็นพันนะ หรือว่าจะเป็นในส่วนข้อ2ความ balance ของอาชีพไม่มีเลยกลายเป็น Paladin ออนไลน์ข้อนี้ก็น่าเป็นห่วงมากนะ เนี่ยหมีคิดว่าเนี่ย2ข้อนี้หนักแล้วนะแล้วก็ข้อต่อไปที่หมีมองว่าข้อที่3หรือเปล่ากิจปีกดำเนี่ยจริงๆของอ่ะสวยๆงามๆ option ดีก็ควรจะ มาแจก ก็อันนี้ก็ไม่ใช่เรียกว่าแจกนะมาลงกาชาผู้เล่นก็ต้องเปิดสุ่มอยู่ดีถูกไหมแต่ว่าผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยก็คนที่เขาดองตั๋วไว้ก็ยังมีโอกาสได้ถูกไหมครับมันก็สำคัญอ่ะสำหรับหมีนะ แล้วก็อย่างที่หมีบอกครับว่า อย่างไอเซตสไปเดอร์แมนเนี่ยก็ปรับ option ซะกากเกิน คือเข้าใจแหละอุตส่าห์ลงตู้ใช่ไหมแต่ถ้า option เป็นยีคนมันก็ใส่เหมือนแฟชั่นอ่ะไม่ได้มีประโยชน์เลยถูกไหม หรือว่าจะเป็นในส่วน TOC ที่ คนเขารับกัน 290,000 คนพลังไม่ถึงยังไงก็ไม่สามารถที่จะเล่นกิจกรรมนี้ได้ก็รู้สึกท้ออ่ะสำหรับเพื่อนๆตรงไหนบ้างที่เพื่อนๆรู้สึกว่าคนเลิกเยอะที่สุดมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube แลกเปลี่ยนกันได้นะครับอ่ะขอบคุณมากนะครับแล้วก็ทุกความเห็นที่เพื่อนๆมาลงเนี่ยอันนี้เดี๋ยวหมีจะให้ทีมงานอ่านเหมือนเดิมนะเหมือนกระทู้พาลาดินคือหมีจะบอกว่าพาลาดินตอนนี้ทีมงานอ่านแล้วแต่กำลังคิดอยู่เขาจะปรับยังไงดีถ้าไม่ปรับให้พาลาดินอ่อนลงอาจจะ skill มาไทเนี่ยของพาลาดินแลกเลือดเนี่ย Scarify เนี่ยปรับให้มันมี delay นิดนึงแค่นี้ก็ไม่โกงแล้วใช่ไหมหรืออาจจะเป็นในส่วน ปรับ bio skill ปายา ให้มันคิดค่า VIT หรือค่า HP max แค่นี้แหละ พาลาดินก็ตายโหงนะถูกไหมมันก็จะทำให้แบบสมดุลอาชีพแบบพาลาดินไม่ได้เก่งเกินไปแล้วทีนี้ก็มี bio มาตบถูกไหมครับ เผื่อมีเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับผมทุกความเห็นของเพื่อนๆจะมีประโยชน์กับเกมนี้มากนะครับเดี๋ยวมีขอทำหน้าเศร้าหน่อย นี่ รูปนี้นะเหมาะสมเหมาะเหม็ง นี่ เฮ้ย อ่ะแล้วเจอกันนะครับ